จอนจอนหาตัวแล้วนี่
อ่าครับมื้อนี้มาเริ่มต้นที่ดอนปูนะครับบ้านดอนก่อตำบลห้วยฝ้ายพัฒนา
นี่สิปาดข้อไก่นั่นดอก
นี่นะครับ วิถีชีวิตบ้านครับ การเลี้ยงปูเป็น วิถีที่เพิ่น เฮ็ดสืบทอดกันมาตั้งแต่พุ่นนะครับเนาะแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ส่วนมากก็มีแต่ไก่ครับ
เอ้าปาดภาพสองดีไว้เสือนี่
นี่ครับเตรียมเครื่องเตรียมหยังก็ผู้ซอยจอยเฮานะครับเนาะ
มันออกอยู่บ่ล่ะออกตัวหนึ่งแล้วตัว จอนปาดตัวหนึ่งปาดสองเด็ดตัวหนึ่ง
โอ้ จะจะทายไปทางพุ่นก็บ่
เออนิ่งเห็ด
ตอนนั้นก็บ่กล้าเนาะ ย้านเพิ่นอันนั้นอีก
ผิดอีกแล้วเนาะ
ผิดอีกแล้วทรมานสัตว์ว่าอีก
เนาะ
ผิดคือกันเลย นี่ครับเริ่ม
ตอนโลคนเนี่ย
เริ่มข้างปิดข้างหยังนะครับลกขนไก่
ข้อแล้วบ่นี่ เอามันคือบ่ตายตัวนี้
แล้วก็เริ่มถ้าพุ่นก็ มาวนหลายครับช่วงนี้ต้องรอเวลาอีกสวยจังหน่อยเพิ่นก็ค่อยทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
ขาดนี่อยู่กับข้อไก่ เออไปดูห่อนได้เป็นสิ
นี่ก็ครับร่วมด้วยช่วยกัน
เออตัวใหญ่ลวกที่ล้นเลย
ลกขนไก่ ไก่ก็บักหลายหนึ่งพุ่นว่าปีนี้ เจ๊เจ๊เจ๊โตก่อน
สิบเก้า
อู้สิบเก้าโต
ยังคนมากก็มียังขันมากก็มีเลย
ตอน ตอนยังจะมาเรื่อยๆเพิ่นว่านะครับ
ไก่ไก่จะเมินก่อนที่เก่าตัวนี้สอง
เอาไปเรื่อยๆเออ
มาเรื่อยๆครับ ลกไปเรื่อยๆคือการผู้ลก
ลงน้ำกันที่ซะก่อน มันห่อนที่บาทน้ำแต่ถือว่าบ่ห่อนน้อมี
ส่วนเพิ่นเพิ่นก็ทำความสะอาดหมองอันนั้นหมองฟากหมองหยังเด้อครับนี่คือเคียงใหญ่
นี่ยังไง ยังไงบ่เห็น
<laughs> นี่คือเคียงใหญ่
พวกรถสนใจกันนะที่
<laughs> คุณนะครับทางคุณก็ลก ซอยกันครับ
ได้ทอดมาแต่วันพระบุรุษ
ไม่เฮ็ดเองเขาก็ว่าเป็นบ่ล่ะเจ้าเฮ็ดได้บ่นี่เจ้าเฮ็ดบ่ได้บัดนี้ว่าเออ เขาก็เมียนเมียนเองไว้ซั่นเด้
ก็ว่าจ้ะ
เออคันมันบ่งานจ้างว่าสมมุติว่าว่า เขาก็เมียนจะโดนแล้ว
อ้าวก็ยังว่ามัดบ่ไปบอกว่ายังว่า โอ้ บ่เห็นจังไหน คอยแท้ก็ไปซอยงานเจ้าเจ้าก็มัดแต่ใส่ตั้งเติม ที่รถก็ไปกวดไปกวด
เป็นหยัง
ยังสิบ่เห็นกันอยู่ไกลๆมันเนี่ย
คาดคาดแล้วมันบ่นี่
เดี๋ยวว่าได้
เดือเดือตะวันเขา
ว่านพอได้
<laughs>
ยากเลย
นี่เด้อ
ว่านพอได้
นี่เด้อครับให้หน้าเพิ่น ขาดก็ขาดแล้วล่ะ
ฝนก็ดีเด้
ฝนดีดินซุ่ม
ฝนลมบ่เอาซะ
เอาแต่ฝนเพิ่นว่าลมบ่เอาปีนี้ <laughs> ซุ่มซื่นครับให้หน้าก็บ่แห้งเลยปีนี้ นี่เด้อครับ เพิ่นกำลังว่านว่านกาว่านอันอยู่
ที่การ
ว่านกาว่านเขา
การเลี้ยงปูอย่างว่าว่าไปที่แปลง
นี่นะครับ
ปลูกตะไคร้กับปลูกเนี่ยไว้
โอ้ ฮะใครเบิ่งปลูกตะไคร้ปลูกได้บัดนี้
เอ้า แน่แน่เอาว่าปลูกขั้นรับผ้านี่ จะไปปลูกหาเนาะ
พี่มาปลูกพี่เพิ่นว่า
คน เห็ดปูเห็ด
กินยับฟ้าไปได้ฝน
ข้าคือว่าน้ำข้า
งาม
อ่า อ่าบริการเอาใครเอาปลูกก็ขอบ ปลูกตะไคร้พ่อ แม่แตงแม่แตงแม่แตง
เอาปลูกแตงปลูกทั่วเนาะปลูกตะไคร้ไปพร้อมบ่
อ่าปลูกปลูกทุกอย่างเนาะที่
เกียมา
ที่กินได้
พอให้ปลูกเป็นหน่อยเนาะ
มาเบิ่งให้บ้านน้ำแน่ เออ งามเด้อปีนี้
มันอีไทยในช่วงจะวัน
บ่บ่หยังแบ่งบ่
ไปว่าว่าผลงานไปว่า คิดงานด้วยเนาะ
โอ้
เออ ยังหวายเขา
บ่ได้เก็บกินเลยหรอกคนละเขาไว้แล้ว คนละเขาแล้ว คนละเขาก็เฮ็ดให้นึงสิเฮ็ดให้นึงสิ
เรื่องที่จำ
ตาเขาใหม่นะ ตาเขาใหม่น้ำเหลือง นี่เสียมนะ เสียมพนมาแม่เสียมแห่งนี้ตัว
มันจัดสารโคตรเลยบักสิง เอาอย่าง
ตัวใหญ่นี่ก็เอาออกมาผีซะก่อนมันท่านเปื่อยดอกค่ะ
ยิบตัวขนดก็ได้อันนั้น เออนั่น
ลูกแต่ละน้อยก็ฟาดตกอยู่เนาะ เอาเอาไปใส่น้ำเพลินผุนต้นต้นนี่เสียวลงลูก เออ เอาไว้นี่นะ
ตัวนี้แล้ว
เออเอาออกมาโดด เนี่ยเสียขา จับขามัน
น้ำน้ำน้ำก็ฮ้อนโพดเนาะ
บ่หอนเด้อบ่หอนตัวจังสุก
<laughs>
ต้นลุมดินฮอดแต่สิหินหินนั่นมันเต็มโพด
เอาขึ้นรถจังสิ
เออเอาตัวนี้มันบ่เป็นตะเปื่อย
ต้นต้นต้นนี้เข้าไว้เฮ็ดหยังนี่ ฮะ โอ้โต๊ะโต๊ะปะท้ายว่าติ อ๋อ เพราะตอนแล้วบ่โต๊ะปะท้าย อ๋อ อ๋อ
แล้วส่งไว้ที่แล้วก็ไปหา
โปเล่ง เตรียมดินนะครับเตรียมดิน
เออ หาเบิ่ง
ปีลำซาปีลำบ่เห็นกวางมายามมัง
ของแท้เนาะ
ท่านผัวว่าตายก็จะบ่ได้มา
เออคันผัวมาตายบ่มาอีหลี
เออ
แต่เก่าอีหน่อย หาหน้า ตายบุญแม่โปร บ่ได้ว่าเจ้าเด้อบ่ใหญ่ เขาขอบ่มา
นี่นะครับเตรียม เฮ็ด แล้วก็เอาไปถวายปู่นะครับเนาะ ลาบ ลาบนำเอาเป็นเป็นโตพร้อมเนาะแนวนี้เนาะ นี่นะครับบรรยากาศ นี่นะครับ
หน่อยหั่นนะ
ซอยกันไปเรื่อยครับ
แม่นสุด
บ้านนนกอของเฮา
ก่อนไปหาโตยังว่าก่อนต้องไปเงินเขา ว่าผู้น้ำ
เอาว่าแล้วไอ้กล้วยน่ะ
อ่า
เอาว่าพร้อมกันเบิด เอาว่าเอาว่าด้วย
ไฟเอาเดียว
มามาเด้อครับบัดนี้เด้อ
เรียกนาเขามาเด้อบ้านนี้
เอาว่าด้วย ไอ้นี่ยังมา
เดี๋ยวจุดธูปก่อน จุดเทียนก่อน
เขาข้างหน้า
มาโป้เลย ไประบบ เห็นบอกมาผู้เขาจะมาอยู่มาโป้เลย
เขามาเด้อเขา บ่เห็นแก้วเพราะอัดบ่ดิแก้ว
เดี๋ยวจะป้าจังนะ บอกทีละคนโอ้ยเนี่ยมันก็ลืม บอกโอ้แม่นไปดูทีละคนทีละโอ้ทีละคนทีละคน
นี่นะครับ ก็ถือว่าหลายนะครับปีนี้
โอ้ยอยู่ในโรง
เออบ่ได้มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้มาจะข้าวเขาโรงเรียน
เอาไปพุ่นบ่มี เนาะ เปิดเขาบ่มีพุ่นจังเอาผู้มีเห็นบ่เอา อย่าไปซีเรียสมาก นี่บ่ จักหน่อยเอาไฟไม่ชอบจักหน่อยนี่ว่า
ไปได้ไร เอาไปยันไป
ไว้สองตัวโอ้ต้องไปโซ่บ่จ้ะไปล่ะไปจไปจ่อย
ไปมื้อนี้บ่เย็น
เอาให้คอยเอาก้อนสนะ
ก่อนเด้อก่อนเด้อบอกกันซะก่อนบอกกันซะก่อน
พ่อใหญ่กับมาบ่ได้
มาบ่ได้เนาะ
เออเบิดสภาพแล้วพ่อใหญ่ก็ได้
ทุกคนเบิดบ้านเบิดเมืองมานะพม่าบาทนี่
ไป
เอาเอา
หัวหัวมันหัวไม่อ่อนเอา
เด้อปูถ่ายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนี่เด้อ
จะหน้าเด้อเด้อเพิ่นสิไปสอบคู่ให้เพิ่นได้เด้อบาดนี้เด้อ
โอ้ยผมตัวเนาะสิเริ่มเนาะ
สิเริ่มที่
ไผเป็นไผได้เว้ย
วันที่นั้นวันที่ไปสอบ วันที่เจ็ดเออวันที่เจ็ดที่แปดเด้อเด้อสอบเป็นคู่ได้บาทให้เพิ่น ได้ได้บาทพัน
น่า
อันนี้เขาไปย่อมแล้วคนไหนมีไหม
ได้ ผมพิษแล้วจะบอกเลยไปไป
เออ
มามา มา
ย่อมคนเอาเมียไหม
ยอมเด้อเด้อเพิ่นอภิยาไปก็ให้รักสมรักษาเพิ่น อยู่ดีไม่แห้งอยู่สมุทรสาครพุ่นละอยู่กรุงเทพกรุงไทยพุ่นละอ่ารักสมรักษาเพิ่น
เอาพี่สุภาพ
ใช่ใช่ เออได้ฟังบ่
เอออันนี้ของผู้สอนซานี่สิได้เพิ่นมา เสวยปูนี่ล่ะรักสมรักษาเพิ่นที่ดีไม่แห้ง เฮ็ดซ่าให้เพิ่นไหลมาเขาเฮ็ด เราเพิ่นละใจพุ่นละ
ไม่ว่าไม่ว่า ไปก็บอกกูเด้อ
ใส่ใส่
ใจจะบาทกับจ้างขอให้มัน
จากนั้น เอาไปเลย อันนี้ของมันนิดาเด้อเพิ่นเพิ่นเพิ่น โอ้ ชอบหมูกระทะเพิ่นมาเว้ยปูหมดล่ะให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเออแล้วสมรักษาเพิ่น เด้อปูเด้ออ่า ไปคิกไป ต้องให้อีกบาทท่านมา
เอาไป ไหว
อ่าอันนี้ของไอ้หน่อยเนาะ รถง่ายแล้วก็เฮานี่ล่ะรักสมรักษาเพิ่นเด้อบาทเพราะว่าลูกเก่าเพิ่นก็อยู่กรุงเทพกรุงไทยเป็นครอบเป็นครัววัดสุขุทุกคนนั่นล่ะ อ่า
ยังผู้น้อย
เพิ่น
ว่าฝรั่งได้ผู้น้อย
เอ่อผู้น้อยยังฝรั่งบ่
ฝรั่ง
เจ้าบ่ได้ขึ้นตั้งเด้อ เด้อเด้อ เครื่องเสียงหรือว่าสุภาพสามสิบนี่ละเพิ่นได้มากล่าวปูเนี่ยเพิ่นเปิดเรื่องทึ่งทั้ง เออจักอยู่เอออีเปิ้ลอีเปิ้ล
อีเปิ้ล
เพิ่นป่วยเนาะจังซี่เนาะ คอยหายาให้เพิ่นแน่ล่ะ เศร้า
เป็นหมอได้ บ่แม่น มันสอนภาษา บ่ นะ มันสอนภาษาบอกเออเออมันป่วย แล้วมันเป็น มันจะลงไป
ไปวันเสาร์นี่นะ
เอา ไปไปไปเบิด
เป็นบ่ได้
ไว้เล่า แบบแบบไว้เล่าบ่แม่น
เอามาอีตัวเนาะ ได้กี่บาทถวยบ่วงมันบ่อยเอามาได้พยาบาล
ฟังแต่ว่าตะกี้นะสิ
เออมันเดี๋ยวมันคือตาหอยเนาะ
คนละอันกันได้
ไว้
ฟักฟักเราลงหมอนบ่แนวนี่ ต้มต้มอีกที่หนึงเนาะเนี่ยเนาะปรุงอีกที่หนึง เอาเอาฟักฟักฟัก ไปประโยชน์หลายครั้งเนาะเคียงตัวนี้เนาะ ปีหน้ามากใส่เคียงตัวเก่านี่ละนี่
เก้านี่นะ
พวกนี้พวกกินเลยเนาะ ไม่ดีไม่ดีหลาย
เอาเอาตัวใหญ่มาก่อน
เด้นั่น
มันเป็นเป็นยังไงเดี๋ยวมันแนวนี่
ดีดีดี
ดีบ่โอ้ยดีแนวไหนล่ะนี่
ดีสำหรับมึงกูดีแดงเอา
ไข่โคน
อ่าเบิ่งเบิ่งไปบ้าน
ไข่ไข่ไข่ปีนี้ฝนสิดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปยัง
เออบ่แดงบ่แดง
อันนี้ยาวบ่นี่
ยาวดีโพดโพด
โอ้
ยโคของน้อง
ตัวเบิ่งหนวดอันนี้เนาะอันหนวดยาวนี่ฝนดีเพิ่นว่า
ข้างไก่ฟักขาวฟักขาววาน
ความยาว
เออ เพิ่นว่าฝนจะดีเด้อครับปีนี้เด้อ
เอาไปค่ะ
ผู้อยู่หน้าฝายก็เตรียมตัวรับฝนดีๆเด้อมื้อนี้ปีนี้เด้อ แยกย้ายกันเด้อครับแต่ละมุมไผมุมมันบาดนี้ ผู้ผู้เพิ่นกินแล้วก็มุมไผมุมมันได้อบาดนี้ นี่นะครับผอเพิ่นก็มาเด้อครับเนาะผอโรงเรียนบ้านดอนกอเฮานะครับ เทิงฮ้อนไฟเนาะ <laughs> ไฟก็พอไฟ
เอามาคนให้แน่อันนั้นนะ
อ๋อ
คนลงหันมาลงมา
อ๋อนี่วะ
เอาให้ก่อน
อู้ เมื่อเมื่อส่งนี่มาตรฐานได้เนาะเต็มแก้วเต็มแก้ว <laughs> คือ
อ่าดีหลายหัว
เออ เออส่งแบบมาตรฐานได้ส่งเรา
ยอดกำลังยก
เบิ่งเบิ่งเด้อครับเมื่อเมื่อส่งเมื่อส่งรุ่นไหน <laughs> ฝีมือดีนะคนส่ง
กินน้ำปูอยู่ดีไม่แห้งเลย
เปีกหนึ่งเปีกหนึ่งนี่เปีกไหนพี่บ้าน
โอ้ยเขาท่าเขาท่า
<laughs> นี่ก็คนหนุ่มรอนะครับนี่มือส่งอีกคนหนึ่งเด้อ
โซดอยู่นี่โซดอยู่
โสดโสดบ่ทั้งนี่
น้อยหนึ่ง
อ่า
โสดโสดบางเวลา
อู้สู้บ่ได้สู้บ่ได้เอาได้เอาได้ เจ๊สะแบ่งแบ่งเป็นไง แซ่บบ่
เอาหลานสองคนเลย
เป๊กค่ะ
ของของแท้
ยกใครเอาไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง
เจ้าอยู่บ่
โอ้เอาบ่ได้
เอามามาหาจอนคือบ่ไปนำเขา
ข่อยกินเอาเป็นบ่แม่นของ
คือมาหาจอน
เออฮะ
คือบ่ไปนำเขามื้อนี้
เพิ่นเอิ้นซะอยู่ว่าคอนเว้าเล่นเนาะข้อยก็บ่ได้อุตส่าห์เที่ยวไป ไปอีกก็เทื่อสามเนาะปีที่ข้าวเดียวต่อเนื่องกันนี่ แล้วก็เอิ้นแล้วก็เอิ้นซะอยู่
บ่ขั้นไปนั่น เห็นเขาเฮ็ดเอามาขานจึงเอาเอาร้อยหนึงบอกเราเอามาให้โลด
เออเขาไปเอาข่อยสิมาให้เจ้า
เอออร่อยหนึงเอาเออเราขายกับพุกอร่อยนะ
ไป
เอาไปนำเด้อโลด เบิดจัง ก็ซื้อเหล้านะ
นี่นะครับ คือบรรยากาศ การเลี้ยงบ้านบ้านกองเฮา
แต่ว่าเขาเฮ็ดหน่อไม้สมใหม่อะไรอย่างนี้ โอ้ยเออ
นางล่อครับ ไก่กำลังต้มอยู่ครับ
เอาแล้ว
กำลังปรุงกำลังหยังอยู่
ไปดินซ้ำเหมือนว่าแม่น้ำบ่อตาไก่
เพิ่งมาได้แต่งเลย
อีกแล้วนี่หาตัว
ยังอยู่หอย
นี่คืออีกมุมหนึ่งครับ ตัวย่อย่อ อู้เอาพอได้เอาพอได้
ยังถ่ายเท่าไหร่มันยังถ่ายเท่าไหร่
มันก็เอือก มันก็เอือกที่เดี๋ยวนี่ยกกันยกก่อนกันยกก่อน
ให้เจ้าสีอยู่ก่อน
โอ้
เอาครับ บริหารงาน
อันฟังเอาอีกเอาอีกเออเอาอีก
นี่
บ่บ่บ่
ยินบ่มึงอย่าให้เรารู้ได้เนี่ยเราสิหาย
บ่ให้
กินกินข้าวแซ่บบ่แนวนี้
ยินบ่ บ่ฮีผู้นี่แต่ว่าญาติแต่เมีย
เอาไม่ต้มไม่ต้ม
โอ้ มึงสิแกล้งกูเมื่ออยู่บ่
บ่
โย่
ผลสิแกเมื่อ
อ้าว
พกว่าอยู่บ่ละบ่วงบาทนี่
มันหาเอาไว้บ่
อ้าว
บ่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 
สุกแล้วเด้อครับบานนี้เด้อ พยาบาลก็เริ่มตักแล้วนี่
บ่แม่นเออเอาครับนี่สมควรแล้วเอาหน่อยตักใส่หันเอาผ้าขาวหน่อย
อ่า ตักแล้วก็ย้ายกันไปมันบอกพยาบาลนี่
อ่ะหน่อยเถอะ
โอ้ยอย่าพา เอาผ้าขาวมา
บ่นี่ผ้าขาวบ่ใส่ถ้วยคอยก้อนปลาใบยังมา
โอ้ว่าต้องแยกดักกันหรอกโทษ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  วันนี้เงินให้เออ
เอาบาทซดซดห้อย
เจ้าไม้เดียวละ
อ้าว บ่บ่งกับซีดอืดแน่เนาะพยาบาลเนาะ
ว้ายเด้โอ้ย
อ่าครับ
เอาเด้อวงเด้อครับครับซดทั้งนั้น
เมื่อไม่คนเคยอยู่ เพราะผมเขียนพลังงาน
แซ่บดีครับใส่หมูแดงนี่
แวะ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 เขามาหาคนโสดดีก่อน
จ้อยก็แข็ง
นี่นะครับนะอีกมุมหนึ่ง
วันนี้บ่
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
โอ้ยดีแนวกูคน
ไปให้ถ้าเขาไม่น่า
อ่า
ของไงจะ
นี่นะครับหลายหลายมุมเนาะครับเนาะ พะยายพะยายเป็นไงมากินเขาได้หลายคนแนวนี่
กำลังดี
แซ่บแซ่บเป็นวะ
ร้อยยางแรงร้อยยางแรง
เอากันลูกแหวเอา
อร่อยมากครับอร่อยมาก
แซ่บแล้วนะครับเนาะกินข้าวหลายคนแนวนี่
แม่น
เอาน้ำกันเอาน้ำกันเอาน้ำกัน บ่ต้องไปซีเรียสมากมากกินอิ่มแล้วครับ
ตรงต้มไก่แซ่บแซ่บ
เขาที่จอน
เอาเด้อพะยายเดี๋ยวไปแวะไปหาเพิ่นผุนละ ย่างย่าง เออเดี๋ยวแวะไปสักผุน บ้งบ้งนี่เป็นไงนี่ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บแล้วผ่านมาผ่านไป
นี่ขาไก่
เอเชียนเป็นไง
เออแซ่บแซ่บแซ่บ
จะโบดิ
เบิ่งนะครับนี่นี่คือเมื่อเมื่อส่งเด้อนี่เด้อ
เอาเอาห้อยถ้าคือบ่มีหยังบาทนี่
อ่ะตักตักตอนใส่น้ำพยาบาลตักตอนใส่นะ
มันเหลือบ่เหลือได้นี่
โอ้ยโอ้ยเราไม่อยากตอนมัน
โอ้ยแต่ตอนนี้ใส่บาท
บ้านก็ดูแลประชาชนได้
โอ้ดีได้อพยาบาลนี่ว่ะ ทั่วต้องทั่วต้องทั่วถึงน้ำพยาบาล ดีไรยังวะ
ปูเด้อเรียกปูเด้อเขาก็ปูบ่ได้แซ่บ
พ่อละค่ะพ่อละ
ข่อยข่อยโอ้ยมันเอาไปหยอดตาไก่บ่คนว่านั่น
ว้ายบ่แม่นเนาะหลาย มันกว้างมันกว้าง
อ่า
เขาเด้อ
อ่า เออ
เขาเด้อพี่น้อง
เป็นหยังคือไอ้มี่
พี่มาพี่มามามา
ขนาดเลย มื้อนี้เรียกปูได้มื้อนี้ กินข้าวกับปูแซ่บๆได้มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเริ่มบนจอกสาม
สองหนึ่ง บ่ได้กินหลาย
จอกสอง
ม่วนอย่างเดียวครับมันก็วันนี้
แม่นครับเออนี่จอกที่สองแล้วพี่น้อง
ดีหลายดีหลาย
ซ้ำกันกับบ้านนี่
บ่เอา
บ่นะ พูดเราดูไปละแล้วไปเยี่ยม
วงวงนี่เป็นยังไงนี่แซ่บแซ่บอยู่ว่งนี่ ใส่ใส่ละผู้ผู้ส่ง ใส่ละผู้ส่งอันนั้น
บ่มี
นี่นี่ผู้ส่งขวดนี่นะ
โอ้ บ่เห็นเลย
ฮะ
ยืนพี่ยืนอยู่พี่
เอาส่งที่ละโอ้ยไว้ขวดว่างยังไงนั่น
ปล่อยผู้ใหญ่บ้านบ่
อ่า ไปเลยไปเลยไงกา นี่นะครับความเฮฮาปาร์ตี้ความม่วนซื่นของบรรกองเฮานะครับเนาะ
กินแน่กับบ่วิ่งดอกมีแนวแก้ม
นี่ก็พอพอของเฮาเนาะครับเนาะโรงเรียนบรรกองของเฮาครับผม เพิ่นว่าเบิ่งบรรยากาศนะครับ ปัจจุบันย้ายมาปีแรกกันหน่อยเนาะ
แม่แม่
อ๋อปีแรกเนาะครับเนาะ
ปีหน้าเตรียมการนะ
มีไหม ของว่า
แป้งแม่นบ่ที่เริ่มไม่มู่ได้บ้าน
ก็เบาเบาซื้อเนาะเขาบ่มานี่รุ่นอะไรเขามาปีเดียวเนาะ
เอ้าปีกายก็บอกก็บ่เห็นเว้ย
เขามาไปยัง ย่ามจะกินแนวนี่มันได้โซตะน้ำมันก็มันไก่มันมันเบิดนะจักไปใส่เบิด
ตอนไก่เบิด
อ่า แต่คุณมาปีนี่เออถือว่าดีครับแนวนี้ กิน
ได้ได้
กินแบบอุดมสมบูรณ์กันทุกคนเนาะ
น้ำห้อยรถพยาบาลมาคือกัน
มาแซ่บๆค่ะ
เป็นยังไงไอ้หน่อย
อร่อยค่ะ
แซ่บอยู่แนวนี่
แซ่บค่ะ
นี่นะครับว่องว่องว่องผู้หญิงเพิ่นกินนะครับเนาะ
มามามา
เฮ้ยเดินลูกหัวรถเอา เออคุณนั่นหุ่มไว้
อ้าว
แซ่บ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 อร่อย ได้อย่างแรง
ใส่ใส่ดะเมื่อเมื่อส่งน่ะ
เบิดล่ะ
เบิดอ่ะ
อือของแท้เบิดล่ะ
โอ้ย เด็ด ตบประท้ายนะครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะก่อนจะพันกลับบ้าน นี่อาจารย์กำลังจะถ่ายตอนนี้เดินเลยลงอยู่ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่หันว่าได้ถ่ายอยู่ นี่นะครับเด้อ ใครปรารถนาสิ่งใดก็อธิษฐานเอาเนาะครับเนาะแนวนี้เนาะ นี่นะครับคือขั้นตอนท้ายก่อนเขาจะกลับบ้านกันนะครับเนาะ ตบประท้ายกันนี่
เออแม่น กูจะส่งให้มึงตัวหนึ่งเอามาเอายื่น
บงบงบงนี่
มาทายแต่ของแท้เนาะ
ดาบนั้นไม่ค่อยเด้อดาบนั้น
เอาบ่เออ
ดาบ
โอเคโอเคโอเคลาไปว่าน่ะส่งให้บักนี่
มันฟันดำมัน
แม่มันฟันคน
น้อย
เออจ้าจ้าจ้า
ไปบ้านขอยว่าฟันขอยไม่ได้แท่ง
เออ เขา เขา เออบางไหนก็บางนี้บางนี้เอาส่งเนาะ
น้อย
แบ่งแบ่งแบ่ง
บางนี้เอาส่ง
แบ่งแบ่ง
เอา
แบ่งแบ่งจับไป
ได้
มันตู่อยู่แต่ว่ามันเข่าซะเหลือเกิน
เอาเดี๋ยวส่งบ่เอาลาโอเคจัดให้
ตู่แต่ว่าเขาจะจำ
ไผไผมาหัน
คอย
คอยคอยคอย
บ่ได้
เดี๋ยวจะไปยังดาบมัน
กูจะไปแท่งผัว
บอบอบอต้องไป
บ่บ่
มีแต่ผัวแท่ง
อุ้ยผัวบ่ให้แท่งกัน
มีแต่ผัวแท่ง
เออแต่ว่า
ไปแท่งผัวผิด
ผิดผิดบ่ให้บ่ให้เออไม่ยากกูอีกกูอีบ้าน เออแท่งกันน่ะเมื่อคืนนี่
เอา
ยากอีกคืน
ไปบ้านไปบ้าน
บ่ให้วะจังบ่บ่ฟังบ่ฟัง
แท่งมืออยู่
โอ้
ผัวมาหาเนาะผัวแท่งเมียได้มืออื่น
เออ
เป็นปัญหาปานไหน
ให้เอาวุธให้
ญาติที่ญาติเพิ่นไปแท่งเขา
พยาบาล
แท่งผัว
ให้เอาวุธให้พยาบาลมาด้วยอีกยากอีกเนาะ
โอ้ยไปคล้องอ่อนๆเลยคล้องอ่อนๆเลยไม่อยากจักเม็ด มันมันเสียได้บ่
อ่าพยาบาล ว่าคำล่าบ่บานนี่ นี่นะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็อยู่นี่นะครับ
ก็ป่วยผู้นำพยาบาลนี่ละบอกเพิ่นว่า หน้าปูเมื่อได้บาท
นี่นะครับ พยาบาลเป็นให้ทุกอย่างนะครับ
รักษาลูกหลานดีๆมีแห้งเพิ่นสุขทุกคนผู้ขาไปเที่ยวเจ็บกรุงไทยปักใส่ปักตำอยู่ไฮอยู่หน้าแล้วก็ต้องรักษา อยู่ดีมีแห้งได้บาท
ไปน้ำนี้
เดือนหกคนละบาทนี่
เดือนนกใส่อีก
ไปน้ำนี้ได้อยู่
ผมไปนาคนดูเขาขึ้นบ้านเนาะว่าเดือนหกอยู่เลย
ไปน้ำอยู่ดีมีแห้ง
แอร์เด็กให้เพิ่น
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งแล้วเพิ่นรักษาครอบครัวเพิ่น
เออ
เออผู้เพิ่นก็ เออเพิ่นก็อยู่ดีมีแห้งว่าเพิ่นก็มีรถไถก็หาดันมองหันมองนี่ละดันไปดันมาก็ดันมีแห้งน้ำ
เออให้มันบินก่อนบินก่อนบินก่อนลูก
ไว้ไว้ให้เพิ่นถึงเลขถูกเบอร์เด้อสาธุให้เพิ่นฝันเด็กดีๆท่านก็ไปบอกเพิ่นนำแน่
แม่
เออเออเออเด้อพออย่าเดินมาบ่ไล่ก็ หายาหายังไปผัวเพิ่นนำ
อ่าอ่า
ทำบ่ละพันเก็บแอวก็หายาไปใส่ให้มันแน่
ผมด้วยผมบ่ลืมลุงหรอก
เออจังว่าล่ะเออให้แออยู่ดีไม่แห้งหมดครอบครัวมัน ลูกหลานมันก็ได้ กูไปขาไปเที่ยวกรุงเทพกรุงไทย โคตรหันวันนี้
นี่นะครับ สุดท้ายครับ มาล่าแล้วก็กลับบ้านนะครับบ้านนี้
ลูกไปเอาลูก
ไปเอายานี่นะ
ไปเอา
ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้เนาะ
ผู้เออเขาเขาคอย
รอรถไปเอา